กลับมาอีกครั้งนะครับกับศึกฟุตบอลtournamentกีฬาสีของเรานะครับในวันนี้ก็จะมีแค่คู่เดียวนะครับ เพราะว่า นักพากย์ของเราต้องไปเคลียร์งานแล้วก็ ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่านักพากย์ของเรากำลังจะไปฝึกงานนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาแล้วก็นักพากย์ให้เราด้วย เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็ทีมสีเขียวก็จะมาเจอกับทีมสีม่วงนะครับ โอเคครับทุกคน เริ่มการแข่งขันได้ เอาละครับ ตอนนี้ก็ นักกีฬาว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวจะเปลี่ยนนักเตะไหม พี่ฮูเมงไม่อยู่ครับ ส่งพี่ฮูเมงนี่มาแทนครับ พี่คนนี้เขากากครับ เราเล่นเราเล่น โอเคครับ โกก็พี่คนนี้ ส่งพี่คนนี้มาแทนครับ พี่ พี่อะไรไม่รู้อะ พี่ทองเหม็นแล้วกันนะครับนะครับ เกมเริ่มนะครับทีนี้สีเขียวเตะขึ้นไปแล้ว ประตูรับได้ครับของทีมสีม่วง พี่ทองเหม็นของเราว่าไง อยู่กับบอลอยู่กับอเล็กครับ <laughs> ประตูจับก่อนครับ พี่ทองเหม็นของเราว่าไง สไลด์ไหมสไลด์ได้ไหมประตูจับแล้วครับ ประตูเตะขึ้น พี่ทองเหม็นพี่ทองเหม็นว่าไง โดดยิงครับ เอ้า อะไรครับเมื่อกี้ผม ดูไม่ทันเลย ยิงครับ แต่โดนสกัดออกมาก่อนครับ ประตูจับได้ครับ โดนสกัดครับ พี่อเล็กได้บอลครับ ยิงครับ เข้าประตูไปแล้วครับ โดยการอะไรไม่รู้ครับ นักพากย์ก็ดูไม่ทันเหมือนกันครับ ภาพโซมาครับจังหวะนี้ทีมสีม่วงเตะส่งมาให้ประตูแต่ติดพี่อเล็กของเรา ทีมสีม่วงเข้ามาสกัดครับ พี่อเล็กของเราได้บอลครับ รอดมาได้ครับ แต่โดนประตูครับ แต่บอลก็กระเด้งเข้าประตูเรียบร้อยครับนำไปแล้ว1-0จากพี่อเล็กของเรา นะครับพี่ธงเวนได้บอลแล้วจังหวะนี้ว่าไงโดนสกัดครับพี่อเล็กของเราสกัดได้บอลครับ พี่อเล็กของเราโดดข้ามหัวมาเตะเรียบร้อยครับ จากพี่อเล็กลูกที่2ครับประตูงงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันเหมือนพี่โหเม่งยัง จังหวะนี้บอลได้อยู่ตรงระหว่าง <laughs> เป้าของสีม่วงครับพี่อเล็กของเราได้บอลแล้วก็โดดข้ามขึ้นมาพี่ อะไรวะนั่น ทองเหม็นพี่ทองเหม็น <laughs> 2-0แล้วครับ นะครับจังหวะนี้ ส่งให้ประตูครับ ประตูว่าไงประตูว่าไงเตะมาครับสไลด์ครับไม่ได้ครับ พี่ทองเหม็นว่าไงเตะส่งให้พี่อเล็กแต่พี่อเล็กก็ดันกลับมาครับแต่โดนสกัดครับพี่ทองเหม็นยิงครับลูกนี้ ไม่เข้าครับประตูก็จับไว้ก่อน พี่อเล็กโดนสกัดครับตอนจังหวะนี้ พี่อเล็กของเราว่าไงลุกมาแล้วก็สกัดบอลครับพี่ทองเหม็นได้บอลครับส่งให้พี่อเล็กยิงครับ แต่ยิงไม่เข้าครับติดประตูครับพี่เล็กของเราเป็นลมมาแล้วทีมสีม่วงว่าไงไม่เข้าครับ อ๋อแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่เข้าครับประตูอ๋อพี่ทองเม้นได้บอลครับยิงครับแต่มัน ค่อยมาก ทีมสีม่วงได้บอลแล้วพี่อเล็กเข้าไปสกัดครับได้บอลมาแล้ว ว่าไงพี่อเล็กโดนสกัดครับแต่บอลก็กระเด้งไปโดนประตูครับ สกัดได้บอลครับว่าไงพี่ทองเม้น เอ้า พี่ทองเม้นงงเลยเมื่อกี้ภาพสโลมาครับ จังหวะนี้ทีมสีม่วงโดย คุณโอนะ คุณโอได้บอลมาเล่นท่ายากลอดขาประตูสีเขียวเรียบร้อยครับ เข้าประตูไปแล้วจากคุณโอสีม่วงครับ จังหวะนี้พี่ทองเม้นว่าไง สกัดบอลครับเอ้า สกัดบอลเข้าประตูเฉยครับ <laughs> ภาพสโลมาครับ จังหวะนี้บอลได้เด้งมาครับจังหวะนี้พี่ทองเม้นของเรา วิ่งไปครับสกัดบอลจากทีมสีม่วงแล้วบอลก็โลดเข้าไปและประตูก็โดดเซฟอะไรไม่รู้ครับเรียบร้อยครับจบการแข่งขันนะครับทีมสีเขียวชนะทีมสีม่วงไปครับ3-1ครับจบการแข่งขัน